ส้มโอไปไม่เป็นเลย ปล่อยส้มโอให้เป็นอิสระเจอมีโอกระโดดใส่ส้มโอไปไม่เป็นเลย ยืนค้างอย่างสตาร์ฟไปเลยลูกฮะส้มโอ เจอมีโอกระโดดใส่อ่ะถูกสตาร์ฟเลย ปล่อยส้มโอให้เป็นอิสระนะคะให้เขาออกมาอยู่ข้างนอกแล้วไม่ได้อยู่ขังในกรงแล้วส้มโอเป็นแมวตัวเมียก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก น่าจะอยู่กันได้นะคะ โอ้ยนิ่งเลยเหมือนถูกสตาร์ฟเลยอ่ะ ส้มโอ ฮะเป็นยังไงลูก มีโอห้ามทำนะห้ามทำพี่เขานะลูก น่าจะรุ่นราวเดียวกันคราวเดียวกันกับมีโอแหละเขาน่าจะเป็นแม่ใหม่ ที่คนเอามาปล่อยที่วัดป่านะคะที่เนนเอามาให้แม่เกียงน่ะ น่าจะเป็นแม่ใหม่ เพราะว่าตอนที่เขามาน้ำนมเป่งเลยนะคะแม่เกียงก็ออกตามหาลูกก็ไม่เจอเขาน่าจะเอาแม่เขามาทิ้งแต่ก็ไม่รู้ว่าลูกเขาไปอยู่ตรงไหน ก็เลยหาไม่เจอก็เลยต้องเอาน้องไว้ที่นี่นะคะ ก็ขังน้องไว้ หลายเดือนเลย2 เดือนกว่าๆมั้งที่ขังเขาไว้อะเขามาวันที่เท่าไหร่แม่เกียงก็จำไม่ได้แล้ว ขังเขาไว้นะคะเพราะว่ายังไม่ทำวัคซีนยังไม่ทำหมันนะคะทีนี้พอทำวัคซีนแล้วก็ทำหมันเรียบร้อยแล้วแม่เกียงก็วันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดีปล่อยส้มโอออกมาเดินเล่นกับพี่ๆน้องๆนะคะเขาจะได้คุ้นเคยกัน ตอนนี้เขากำลังสำรวจบ้านแล้วก็พี่ๆน้องๆในบ้านก็ ต้อนรับเขาอยู่ ต้อนรับเขาแบบ ยังไม่คุ้นเคยอะ <laughs> ต้อนรับกันแบบยังไม่คุ้นเคยนะคะ บางคนก็คุ้นเคยนี่ ดวงเด่นนี่นอนหงายท้อง กล้วยไข่ก็นอนหงายท้องไม่คิดไม่ซีเรียสเพราะว่าเขาเห็นกันอยู่เนาะเห็นกันอยู่ในกรงอยู่แล้ว จะมีแต่มีโอนี่แหละ มีโอนี่แหละมีโอไม่เอานะลูกมีโอไม่เกเร มีโอห้ามทำเพื่อนใหม่นะลูก มีโอ ไม่เอานะครับลูก ไม่เอาไม่เอาไม่เอาห้ามทำเพื่อนใหม่นะลูกนะ ไม่เอานะครับลูกรักกันมีโอ ต้องรักส้มโอนะลูกรักกันนะห้ามทะเลาะกันนะครับลูกรู้ไหม ได้ไหมลูกส้มโอใช่ไหมคะ เหมือนถูกสตาร์ฟไว้เลยอะกลัวนั่นนั่นนั่นเก่งเหมือนกันโอ้ยโดนเลย ฮะถั่วงอก โดนฝ่ามืออรหันต์เลย ไม่สะเทือนถั่วงอกบอกขนเยอะ <laughs> ขนเยอะไม่สะเทือนร้ายจริงๆร้ายมากยายส้มโอเนี่ย ร้ายๆอย่างนี้อยู่ในกลุ่มนี้ได้ยังไงอะลูกอยู่ในกลุ่มสิเนี่ย โอ้โห ร้ายไม่เบา ดูซิแต่ละคนเนี่ยมานอนเฝ้าเนี่ยเฝ้าส้มโอเนี่ย ส้มโอเขายังไม่รู้จักห้องชายทะเล เขาก็เพิ่งจะมา เดินมาตรงนี้ครั้งแรกนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งถูกปล่อยเนาะเขายังไม่เคยไปห้องชายทะเลเดี๋ยวถ้าเขาไปรู้จักห้องชายทะเลเขาคงจะไปเล่นแถวนั้นแหละ ตอนนี้เขารู้จักแต่ในบ้านเขาเดินมาทางนี้ก่อนเขาเลือกที่จะเดินมาทางนี้ก่อน เลือกที่จะมาตรงนี้แล้วก็มาเจอกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ก็มาเฝ้าเขาเนี่ยเฝ้ากันอยู่ตรงนี้แล้วไปไหนไม่เป็นเลยเพราะว่าเจอมีโอ <laughs> สกัด <laughs> มีโอสกัดซะก่อนก็เลยไปไหนไม่เป็นนะคะก็เลยอยู่ตรงนี้ เหมือนถูกสตาร์ฟไปเลยอะไปไหนไม่ได้เลยมีโอสกัด มีโอสกัดดาวรุ่งเหรอฮะ มีโอ สกัดดาวรุ่งเหรอลูก ให้ดาวรุ่งเขา ได้เฉิด โฉม ให้ FC ได้ดูหน่อยสิลูกเราอ่ะ FC รู้จักแล้วแต่ ส้มโอยังไม่มีใครรู้จักทั้งหมดรู้ไหมลูก ให้ FC ได้มาเห็นหน่อย เห็นชัดๆหน่อยวันนี้ นะ ไผ่ทองอ้าว ร้ายร้ายมากเลยไผ่ทองดูไหมลูก ไผ่ทองดูไหมคะไม่เป็นไรนะลูกนะไผ่ทองไม่รู้เรื่องเลยลูก ก็รอสักพักแหละกว่าที่เขาจะคุ้นเคยต้องรอสักพักนะ ตอนนี้เขากำลังเหมือนกับว่า ต่อสู้กับเพื่อนๆอยู่ ว่าตอนอยู่ในกรงอ่ะเขาก็ร้ายเหมือนกัน ให้เขาออกมานะคะเขาจะได้คุ้นเคยไม่เอาเข้ากรงไปแล้วแหละปล่อยเขาให้เป็นอิสระนะคะ ให้เขาอยู่อิสระ แรกๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะคะ แต่มีโอนี้ไม่ปล่อยเลยมีโอไม่ปล่อยส้มโอเลย ไม่ออกห่างส้มโอเลยตามส้มโอ แต่ก็คงกลัวแหละเพราะว่าส้มโอเขาตบเก่งเขาป้องกันตัวเองได้ดี สงสัย ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองสงสัยเหรอคะลูกฮะสงสัยเหรอ ให้ส้มโอออกมาเดินเล่นด้วยนะลูกนะบ้านเรากว้างอยู่ส้มโออยู่ได้ ส้มโอจะได้ไม่ต้องอยู่ห้องแคบๆนะ นะลูกนะ รักกันลูกอยู่ด้วยกันดีๆรักกัน เป็นเพื่อนกัน เนี่ยเห็นไหมรวมตัวกันเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เป็นเพื่อนกันรักกัน พวกเราก็เป็นอดีตแมวจรทั้งนั้นแหละลูก รู้ไหม ให้โอกาสคนที่เขาลำบากนะเขาลำบากกว่าเรานะลูกช่วยเหลือเขานะ ให้เพื่อนอยู่ด้วย น้องพลอยไม่สนใจเลยน้องพลอยใส่ปลอกคอไม่สนใจเลยนอนเฉยเลยนะคะ เดี๋ยวคงคุ้นเคยคงชินกันแหละ ตอนนี้เขากำลังตื่นเต้นอยู่สแตมเป็นไง ครับลูกใบเงินลูกโอ้ยไอ้แก้มป่องของแม่ ใบเงิน ใบเงินน่ารักมากแก้มป่องๆนะคะเหมือนแม่เขาอ่ะพ่อเขาก็คือนี่สแตมคือพ่อเขาแม่เขาคือใบบุญนะคะ แม่เกียงพลาดเรื่องทำหมันของ แม่ใบบุญนะคะทีนี้สแตมก็กำลังติดสาวพอดีแล้วหลุดออกไปเจอใบบุญก็ ไม่รู้ จัดการกันเมื่อไหร่ <laughs> อยู่ๆใบบุญก็ท้องขึ้นมานะคะก็คลอดออกมาก็ได้2ตัวนะคะก็จะมี ใบเงินกับใบทองนะคะใบทองน้องจากไปตั้งแต่เล็กๆนะคะแม่ใบบุญน่าจะทับนะคะแม่ใบบุญเขาเป็นแม่แรกๆเนาะเขาทับแล้วก็ทำให้น้องใบทองจากไปนะคะก็เหลือแต่ใบเงินนะคะใบเงินเขาน่ารักมากแก้มจะป่องๆนะคะใบเงินลูกใบเงิน ใบเงินลูกแล้วก็ติดแม่เกียงมากนะคะใบเงินอะ ไปละส้มโอ ไปละ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน สำรวจ พี่แซมนอนอยู่ตรงนั้นนะคะ เดินสำรวจให้เขาสำรวจไปก่อนเดี๋ยว สักพักใหญ่ๆก็คงจะดีขึ้นคงจะเข้ากับกลุ่มได้นะคะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ ก็เดี๋ยวต้องเก็บทำความสะอาดห้องของ ส้มโอ แม่เกียงคงต้องปล่อยเขาอิสระแหละเดี๋ยวดูอีกทีถ้า ยังไม่ต้องเก็บก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวดูอีกทีถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็อาจจะเอาเขาเข้ากรงไว้ก่อน แต่ถ้าอยู่แต่ในกรงอ่ะเขาก็จะเข้ากับเพื่อนไม่ได้เนาะก็ปล่อยแหละเอาดูอีกทีนะคะว่ายังไง <laughs> พูดไปพูดมาสับสน <laughs> นะเอาเดี๋ยวดูอีกทีนะคะก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาเป็นอิสระอย่างนี้ก่อนนะคะแต่ว่ามีโอตามนะ อาจจะมีปัญหาคือมีโอนะคะ นี่แหละเลี้ยงแมวเยอะๆมันก็จะไม่ราบรื่นทุกสิ่งอย่างมันจะมีปัญหาเข้ามาอยู่นะแต่ว่าระวังลูกระวังอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ลูกอย่าไปใกล้ มีโอไม่เอานะลูกมีโอไม่เกเรนะห้ามเกเรนะลูก ห้ามไปทำส้มโอนะรู้ไหม มีโอนั่งมองเฉยๆห้ามทำส้มโอนะลูกนะอยู่ด้วยกันรักกันนะลูก